แม่ทัพภาคที่ 4 ได้ตรวจเยี่ยมสนามการฝึกอบรมภาคสนามค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรเสริมสร้างผู้นำอาสาสมัครจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่ 13 เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการเปลี่ยนถ่ายภารกิจด้านความมั่นคงชายแดนใต้ค่ะ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมกับคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมภาคสนามค่ะในหลักสูตรเสริมสร้างผู้นำอาสาสมัครจังหวัดชายแดนภาคใต้หรืออสจชต.ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ 13 นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2568 ตรงศูนย์ฝึกอบรมกองกำลังประจำถิ่นท่าสาบจังหวัดยะลา โดยมีเข้าร่วมรับการฝึกอบรมทั้งสิ้น 90 นายด้วยกัน เป็นการฝึกอย่างเข้มข้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2568 ก็จะมีการแบ่งออกเป็น 4 สถานีนะคะในการฝึก คือ 1 สถานีการข่าว 2 สถานีกิจการพลเรือน 3 สถานีปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ และ 4 ค่ะ สถานียุทธวิธีค่ะ พร้อมกับมีการสาธิตถึงกระบวนการต่างๆในการฝึกแต่ละด่านด้วย ซึ่งก็จะเน้นเรื่องของการบูรณาการทั้งด้านยุทธวิธี การทำความเข้าใจในพื้นที่ แล้วก็การเข้าถึงพี่น้องประชาชนค่ะโดยแม่ทัพภาคที่ 4 ก็มีการเข้าไปพบปะพูดคุยกับผู้เข้าร่วมการฝึก และเน้นย้ำถึงความสำคัญในการเป็นอสจชต.นะคะว่าสมาชิกอส.คือรากแก้วของความมั่นคงในพื้นที่ เป็นกำลังของคนในพื้นที่ที่จะเข้าใจบริบท เข้าใจพี่น้องประชาชน และยังเป็นพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พร้อมกับกล่าวชื่นชมในความเสียสละความตั้งใจแล้วก็ความเข้มแข็งของผู้เข้าฝึกอบรมทุกนายด้วยค่ะ